อยู่บ้านช่วงเมษาก็ไม่ต่างอะไรกับอบซาวน่า แต่ก็ยังดีนะที่เมษายังมีสงกรานต์ให้หนีออกไปเล่นน้ำคลายร้อนกันได้บ้าง ถึงจะมีแค่ 3 วันก็ดีกว่าไม่ได้ออกไปไหนเลย พอเรากลับมาบ้านเปิดแอร์แรงแค่ไหนก็สู้ความร้อนไม่ไหว แดดร้อนแรงทะลุกระจกเข้ามาทำเอาบ้านเหมือนเตาอบ แต่ดีหน่อยที่เรายังมีไอเทมหลากหลายที่สามารถช่วยลดความร้อนเข้าสู่ตัวบ้านได้ เช่น ฉนวนกันความร้อน ฟิล์มกรองแสง กระจกอินซูเลต แต่ที่มาแรงสุดๆ ในตอนนี้ต้องยกให้ฟิล์มไฟฟ้าจาก InHouse เลย ไม่ใช่แค่ช่วยกันความร้อนเข้าสู่ตัวบ้านนะ แต่ยังกันรังสี UV ได้ถึง 99% อีกด้วย แถมยังทำหน้าที่แทนทั้งฟิล์มกรองแสงและผ้าม่านได้ในตัวเดียวแบบ 2 in 1 ไปเลยค่ะ จุดไหนที่ติดตั้งฟิล์มไฟฟ้าก็ไม่จำเป็นต้องติดผ้าม่านหรือฟิล์มกรองแสงอีกต่อไป สร้างความเป็นส่วนตัวได้ง่ายๆ ลดแสง ลดความร้อน ติดตั้งปุ๊บบ้านเย็นขึ้นทันที ใครมีตัวเลือกอื่นๆ ลองคอมเมนต์กันดูได้นะคะ